น สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอะไรเอ่ย Hello โอเค งั้นคนที่เข้ามาดูช่องเราก็อาจจะรู้ชื่อช่องกันนะคะ ก็คือช่องกนกพัฒน์นั่นเอง เพราะวันนี้นะคะก็มาพบกับ
ดิวเกมเมอร์
มานั่งนี่
ดิวเกมเมอร์
โอเค วันนี้พบกับดิวเกมเมอร์และพันเกมเมอร์อีกแล้วนะ วันนี้เราก็จะมาเปิดร้านหมูกระทะกัน
ตัวใกล้ๆเกมเลยแหละ
อันนี้เป็น
ไอเวนเลย
นี่นะ ทุกคนเป็นร้านหมูกระทะ เอ้ย
ใช่แล้ว
พวกแกนี่มารอร้านหมูกระทะฉันนานแล้วเหรอ โอ้ย ฉันมารอตั้งนานแล้วก็เห็นว่าเมื่อวานน่ะแกประกาศว่าแกเปิดร้านวันนี้นะ ฉันอยากกินหมูกระทะน่ะ โอเคโอเคค่ะทุกคนงั้นก็ให้เขาไปนั่งกันก่อนเลยนะ หยิบเตาไป เตาตู้
เราก็จะไปเปิดร้านเลยนะคะ
โอ้โห
แล้วขอไปเปิดร้านด้วยกัน
หิวเลย หิวเลยนะคะทุกคน โอ้โห น่ากินมากเลยนะทุกคน
แก่
ปึ๊บ การที่เราจะมีโต๊ะเพิ่มนะคะ ก็ อันนี้ไม่ใช่ งั้นเราเอานี้ก็ได้ก่อนแล้วกัน ตังละหมกแบนะ
แล้วล่ะ ก็พนักงานเลยแก
อุ้ย นั่นเขากินเสร็จแล้วนะคะทุกคน ก็ไปเก็บตังค์กัน ได้
ตอนนี้นะคะ
40นะมาเปิดตรงนี้ นี่แหละ กดต่อไปนะคะทุกคน แล้วก็มาหยิบเตาให้เขา ไม่มีแฟนเหรอคะ มากินคนเดียว ฉันมีแต่ว่าฉันจะมาแอบกินคนเดียวนะ เขาไม่ให้ฉันกิน นะ โอเค งั้นก็รอก่อนนะคะ เพราะว่า เขายังไม่เสร็จกันนะเนาะ เขายังกินกันไม่อิ่มเลย
ร้านฉันอยู่นี่นะจ๊ะคุณนายจ๋า
อุ้ย นี่ไงเขาไปแล้ว ก็เก็บไปเลยนะทุกคน
ทำไม ฉันโต้ตอบไม่ได้ เป็นไป
นั่นนี่ก่อนแล้วกันเนาะ ทุกคนมันจะได้แบบ เชิญไปนั่งค่ะ อันนี้มาคนเดียวนี่ไปนั่งกับเขาได้ไหมอะคะ ไหวเขาไปอยากได้กับเขาละครับ
โหคนนี้มีตั้ง3คนเลยสิ
ดึม กินเสร็จหรือยังคะจะเก็บร้านค่ะ
ท่าทางดูหิวแฮะ
อุ้ยกินไม่เสร็จเลยจะมานั่งเมื่อกี้อะเนาะ อร่อยสุดๆไปเลยนะ ใส่ผงชูรสหรือเปล่าเนี่ย เปล่าค่ะไม่ได้ใส่เลยนะ จริงๆค่ะ
ไปเยี่ยมร้านกันดีกว่านะ
สงสัยจะบอกว่ากินเสร็จแล้วก็ไปไม่ต้องไล่กูไปอยู่แล้วแน่นอนเลยค่ะทุกคน ก็เก็บตังค์ไป
เก็บตังค์แล้วเจ้าอุ๊ยลูกค้ามาแล้วเ
ฉันไปนั่งนะคะทุกคน
ก็บปี ทำไมวะ
เฮ้ย ก็วางไป
เป็นสไตล์ไหน
คราวนี้เราก็ม
เราก็จะเดินนะรีบๆกิน
ี โต๊ะ2โต๊ะแล้วนะทุกคน
เราไปเยี่ยมญาติเราดีกว่า
เราก็เดินไปเรื่อยๆเลยนะทุกคนอุ้ยนั่นไงเขาไปแล้ว
แล้วเราอีกที่ไม่กี่ล้อนะคะ
เชิญไปนั่งกันได้เลยนะคะร้านเราไม่ใส่ผงชูรสค่ะ โอ้
ใส่ นี่เห็นร้านตรงนี้เลยอะ ร้านใครอะ
เฮ้อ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  งั้นเดี๋ยวเราก็จะทำไปเรื่อยๆนะคะทุกคน
ก็โดนแล้ว รีมีคนซื้อ
ทุกคนคราวนี้นะคะเราก็ได้สร้างมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะทุกคนคือสร้างนานมากนะกว่าจะได้แบบนี้ อุ๊ยลูกค้าไปกันหมดแล้วเดี๋ยวเก็บตังค์ก่อน เก็บไปเลยนะคะทุกคนคือเราอยากให้มันขยายพื้นที่ตรงนี้มากเลยแต่มันอาจจะนานหน่อยนะทุกคน แล้วก็ถ้าเป็น EP หน้านะเดี๋ยวเราอาจจะมาขยายให้ แต่รับลูกค้าก่อน ร้านหมูกระทะของเราหัวละคนละ30 บาทนะทุกคนแล้วของน้องเราล่ะหัวละกี่คน กี่บาท
30
โอเค30
ร้านคุณเวอร์มากอะ ใช่ไหมวะ นี่กี่คน
ใส่สปอตไลท์ไปเลยนะทุกคนจะได้แบบจ้าบเลย
ทำไมนี่ดูหรูหราจังอ่ะ วิเก็บตังค์ดีกว่าอุ้ยรับได้ด้วยอ่ะ
รับไม่ได้เก็บตังค์ของคนอื่นไม่ได้
ทำไมกูได้10 บาทอ่ะ
อย่ามั่ว
ทำไมได้10 บาทวะ คนถ้ามันว้าแบบว้าไปที่บ้านตัวเองได้มันจะดีมาก ถ้าว้าไปบ้านคนอื่นนะ
โอเคนะทุกคน งั้นก็เดี๋ยววันนี้ก็จะเป็น EP 1แล้วกันเนาะในการหมูกระทะ tycoon ใน Roblox map หมูกระทะ tycoon นะ
บ๊ายบาย
เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้นะคะทุกคนเราก็จะขอตัวลาไปก่อน เพราะฉะนั้นแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ พลาดการแจ้งเตือนด้วยนะคะเวลาเราลงคลิปใหม่ๆคุณจะได้ดูไปก่อนคนแรกนะ โอเคบ๊ายบายใครอยากเล่นเดี๋ยว เดี๋ยวทิ้งชื่อ map ไว้ให้นะคะ บ๊ายบาย